ครับวันนี้พามาชม ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ตามสภาพครับตามสภาพสภาพดีครับ คันนี้สภาพดี ยางใหม่ครับ ยางเต็มครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมา เครื่องแน่นครับเครื่องปกติครับเครื่องดี เกียร์แน่นครับ ท้ายก็แน่นดีครับ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วครับหางยกไม่มีลั่นครับ ดับเครื่องไว้ไม่มีลั่นครับ คานหน้าสวยครับ ชุดด้านหน้าสวยครับตัวนี้ ปากก็ไม่ไม่มีทะลุนะครับ เป็นหัวตัดครับตรงเดิมๆ ตามสภาพครับพอดีสาดสีให้ ดู ดีหน่อยครับ อันนี้สาดๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ลอกสีไม่ได้อะไรเลยสาดตามสภาพไป เผื่อลูกค้าสนใจใช้งานได้เลยครับตัวนี้ พร้อมใช้งานเลยครับ ยางใหม่ครับ แค่ยางหลังก็คุ้มแล้วครับ พวงมาลัยชักข้างใหม่ครับ บี เอ็ม พวงมาลัยเบาครับขับสบาย คันนี้ขับสบายครับพวงมาลัยเบา พี จี โอ ใช้ได้ครับ กระทะก็สวยครับกระทะ เวทก็สวยครับไม่เม็ด สองชั้น ผานเจ็ดครับ คู่รถ ก็สาดให้สาดสีให้อพอดูได้ครับแต่รถก็คือ ภายนอกอาจจะไม่สวยครับ แต่ระบบโอเคครับใช้งานได้เลย ตัวนี้เผื่อสนใจครับลูกค้า ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับตัวนี้ ราคาตั้งไว้อยู่ สองแสนแปดหมื่น บาทครับเอกสารอินวอย ผ่านก็โอเคครับดูสวยอยู่ คัดท้ายเต็มครับ ยางใหม่ครับ เราจะลองให้ดูครับ มาสตาร์ทให้หน่อย สตาร์ทยกผ่านดัน หน้าหลังอะ แล้วก็เร่งเครื่อง <coughs> เดี๋ยวจะลองให้ดูครับ เครื่องติดง่ายครับเครื่องนิ่มครับตัวนี้เป็นปั๊มกลม หันหน้าครับขึ้นลงเร็วครับ ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง อ่า ขึ้นลงเร็วครับตัวนี้ ปั๊มดีครับ อายกหาง หางขึ้นลงเร็วครับ เร็วมากเลย ขึ้นเร็วมากครับ เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งเครื่องเร่งเครื่อง พวงมาลัย พวงมาลัยเบาครับพวงมาลัยเบา พวงมาลัยเบาครับ อ่าพวงมาลัยเบาครับ อ่า อันดับเครื่องทีนี้ดับเครื่อง เดี๋ยวจะให้ดูหางครับว่าไม่ลั่น มีสวิตช์ด้วย หางไม่มีลั่นนะครับยกไว้เป็นชั่วโมงก็ไม่มีลั่นครับหลายๆชั่วโมงเมื่อวานลั่นไหมเมื่อวาน ไม่ลั่นเมื่อวานดับไว้เป็นเกือบวันนะครับไม่ไม่ลั่นครับ ยกไว้ดับไว้ดับเครื่องไว้ยกคาไว้ ไม่ไม่ลั่นนะครับทั้งวันเกือบทั้งวันนะครับ <coughs> ลูกน้องบอกเอ่อไม่ลั่นครับ ไม่มีเสียงเอสออดเลยครับ โยกดูก็ไม่มีลั่นครับ ระบบไฮดรอลิกดีมากครับคันนี้ เครื่องเกียร์ท้ายดีหมดครับ พวงมาลัยเบาครับขับสบาย ครับผม เกียร์ไม่มีหอนครับเกียร์แน่นดีไม่มีดีดครับ เผื่อลูกค้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลย โอเคครับผม ขอบคุณครับ